สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยนะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย แล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ EP นี้นะคะ ก็เปิดแบ่งปันที่ราคาองค์ละ 200 บาททุกรายการนะคะ ถ้าดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่1นะคะ เริ่มกันที่เหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่1นะคะ เป็นหลวงพ่อแดงกับหลวงพ่อเจริญนะคะ รายการที่2นะคะ เป็น เหรียญหล่อโบราณนะคะ องค์นี้น้องไม่ทราบชื่อพระนะคะ เป็นรายการที่2นะคะ รายการที่3นะคะ เป็นเหรียญเจ้าสัวนะคะ เหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่3นะคะ รายการที่4นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดวัดช้างให้นะคะ เป็นเหรียญเสมานะคะ เหรียญใต้ร่มเย็นเสา5ปี 2526นะคะ ด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่4นะคะ รายการที่5นะคะ รายการที่5นะคะ เป็นพระมเหสวนนะคะ องค์นี้เนื้อผิวเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่5นะคะ รายการที่6นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงปู่โต๊ะนะคะ ปี 2500นะคะ 2500นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่6นะคะ รายการที่7นะคะ เป็นพระคุณแผนอุ้มนางนะคะ เนื้อผิวด้านหน้าเคลือบกระเบื้องสีขาว แบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่7นะคะ รายการที่8นะคะ เป็น หลวงปู่ทวดนะคะ หลัง 05นะคะ หลวงปู่ทวดหลัง 05นะคะ องค์นี้ได้มาเนื้อผิวค่อนข้างเก่าแบบนี้เลยนะคะ อาจจะมีคราบนะคะ ก็ดูนะคะ เลือกดูเลือกชมได้เลยนะคะ ถ้าชอบถูกใจยังไงนะคะ เป็นรายการที่8นะคะ รายการที่9นะคะเป็นพระนางพญานะคะ พระสมเด็จนางพญานะคะองค์นี้เป็นรายการที่9นะคะด้านหลังมีเป็นเหมือนรอยกดนะคะ รายการที่10นะคะเป็นพญาเต่าเรือนท้าวเวสสุวรรณนะคะวัดจุฬามณีนะคะ พญาเต่าเรือนท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณีนะคะปี2563นะคะเป็นรายการที่10นะคะ รายการที่ 11นะคะเป็นพระปิดตาหลังแบบนะคะเป็นพระปิดตาหลังแบบนะคะองค์นี้เป็นรายการที่11นะคะ ต่อไปรายการที่12นะคะรายการที่12นะคะเป็น พระเก่าแบบนี้นะคะเป็นเหมือนเหรียญหล่อนะคะเป็นเหมือนเหรียญหล่อนะคะเป็นรายการที่12นะคะ รายการที่13นะคะเป็นเหรียญฉลุนะคะเหรียญฉลุหลวงพ่อกันนะคะวัดพญาติปี2469นะคะด้านหลังเขียนว่าที่ระลึกในการปฏิสังขรณ์อุโบสถนะคะเป็นรายการที่13นะคะ รายการที่14นะคะเป็นพระหลวงปู่ทวดนะคะหลวงปู่ทวดด้านหลังตัวหนังสือนะคะเขียนว่าหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะองค์นี้เป็นรายการที่14นะคะ ต่อไปรายการที่15นะคะเป็นเหมือน นางกวักนะคะเป็นหล่อโบราณรูปร่างเหมือนนางกวักแบบนี้เลยนะคะเป็นรายการที่15นะคะ รายการที่16นะคะเป็นหลวงพ่อกวยนะคะเหรียญหลวงพ่อกวยวัดบ้านแคนะคะยกช่อฟ้าสาราวัดเดิมบางนะคะเป็นรายการที่16นะคะ รายการที่17นะคะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะกล่องไม้ขีดด้านหลังเป็นสถูปนะคะองค์นี้เป็นรายการที่17นะคะ รายการที่18นะคะเป็นเหรียญโชคดีนะคะหลวงพ่อกะเสมเขมโกนะคะด้านหลังจะเป็นหนูนะคะปีพ.ศ. 2532นะคะองค์นี้เป็นรายการที่18นะคะ รายการที่19นะคะเป็นเหรียญหล่อนะคะเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่มหาศิลานะคะที่ระลึก2564นะคะเป็นรายการที่19นะคะ รายการที่20นะคะเป็นหลวงพ่อกล้วยนะคะวัดโคสิตารามนะคะด้านหลังหนุมานปี2553นะคะเป็นรุ่นฉลองเรือนไทยนะคะเป็นรายการที่20นะคะ รายการที่ 21 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกะเสมนะคะ เหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะ เป็น เหรียญเต็มองค์นะคะ ด้านหลังจะเขียนว่าพิเศษนะคะ มีตาสัญลักษณ์นะคะ เป็นรายการที่ 21 นะคะ รายการที่ 22 นะคะ เป็นพระรอดนะคะ ด้านหลังจะเป็นนูนๆแบบนี้เลยนะคะ นี่เป็นพระรอดนะคะ องค์เล็กๆนะคะ รายการที่ 22 รายการที่ 23 นะคะ เป็นเหรียญชนะมารนะคะ นั่งพานหลวงพ่อคูณนะคะ วัดบ้านไร่ปี 37 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 23 นะคะ รายการที่ 24 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะคะ รุ่นสุดท้ายนะคะ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะ ปี 2518 นะคะ เป็นรายการที่ 24 นะคะ รายการที่ 25 นะคะ เป็นเหมือนพระปิดตานะคะ นี่องค์นี้เนื้อผิวก็เก่าแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังจะเป็นผิวขรุขระนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 25 นะคะ ต่อไปรายการที่ 26 นะคะ เป็นเหรียญ จอบนะคะ เหรียญจอบหลวงพ่อไปนะคะ ที่ระลึก 2478 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 26 นะคะ รายการที่ 27 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ ปีพ.ศ. 2514 นะคะ ด้านหลังเป็นพระแม่โพสพนะคะ มีตัวยันอักขระบนล้อมรอบแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ 27 นะคะ รายการที่ 28 นะคะ ก็เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ เหรียญที่ระลึกปี 2511 ไหมคะ ด้านหลังจะมีตาสัญลักษณ์แบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 28 นะคะ รายการที่ 29 นะคะ เป็นเหรียญโชคดีรวยรวยร้านล้านนะคะ เหรียญโชคดีหลวงปู่มหาศิลาเสกนะคะ ให้ไว้เป็นที่ระลึกแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ 29 นะคะ ต่อไปรายการที่ 30 นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ องค์นี้เนื้อผิวสีดำสวยนะคะ ก็ค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะคะ นี่แบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังจะเป็นรอยขรุขระนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 30 นะคะ ต่อไปรายการที่ 31 นะคะ เป็นพระร่วงรางปืนนะคะ พระร่วงรางปืนนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่ 31 นะคะ รายการที่32นะคะเป็นพระศิวลีนะคะ เป็นเหรียญหล่อพระศิวลีนะคะองค์นี้เป็นรายการที่32นะคะ รายการที่33นะคะเป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะคะเป็นเหรียญพญาเต่าเรือนท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณีนะคะปี2563นะคะจังหวัดสมุทรสงครามนะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่33นะคะ ต่อไปรายการที่34นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมปี2482นะคะวัดหนองโพนะคะองค์นี้นะคะนี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะน่าจะเป็นเนื้อผิวทองแดงเลี่ยมเลนนะคะเป็นเลี่ยมเลนนะแต่เลนค่อนข้างเก่าไปแล้วนะคะองค์นี้รายการที่34นะคะ รายการที่35นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามด้านหลังนะคะจะเป็นหลังตัวยันอักขระนะคะองค์นี้เป็นรายการที่35นะคะ รายการที่36นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อปานนะคะเหรียญหลวงพ่อปานนะคะด้านหลังจะมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะองค์นี้เป็นรายการที่36นะคะ รายการที่37นะคะเป็นพระพรหมนะคะพระพรหมด้านหลังก็จะมีตัวยันอักขระนะคะองค์นี้เป็นรายการที่37นะคะ รายการที่38นะคะเป็นพระ เจ้าห้าพระองค์นะคะเป็นพระเจ้าห้าพระองค์นะคะองค์นี้นะคะเป็นเหมือนเนื้อดินเก่าแบบนี้เลยนะคะเป็นรายการที่38นะคะ รายการที่39นะคะเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่ทวดนะคะด้านหลังต่อโค้ดหมู9ตัวนะคะเป็นรายการที่39นะคะ รายการที่40นะคะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงิน2หน้านะคะองค์นี้เป็นรายการที่40นะคะ รายการที่41นะคะเป็นเหรียญพระสุวรรณมณีนะคะปีพ.ศ. 65นะคะ หรือว่าน่าจะเรียกว่าหลวงพ่อฉุยนะคะองค์นี้เป็นรายการที่41นะคะ รายการที่42นะคะเป็นเหรียญ เจ้าสัวนะคะเหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงพ่อเงินด้านหลังมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะองค์นี้เป็นรายการที่42นะคะ รายการที่ 43 นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 43 นะคะ รายการที่ 44 นะคะ เป็นเหรียญอาแปะโรงสีรุ่น1นะคะ มีต่อโค้ด CP นะคะ ด้านหลังเป็นเซเว่นนะคะ ปี 2526 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 44 นะคะ รายการที่ 45 นะคะ เป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะคะ ด้านหลังเป็นหลังเรียบนะคะ รายการที่ 45 นะคะ รายการที่ 46 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงปี 2514 นะคะ องค์นี้น่าจะเป็นแบบว่าชุบนะคะ ชุบมาแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ 46 นะคะ รายการที่ 47 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะ เป็นเหรียญทรงข้าวหลามตัดด้านหลังจะมีตัวยันอักขระนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 47 นะคะ รายการที่ 48 นะคะ เป็นเหรียญจอบใหญ่นะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ เหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่ 48 นะคะ รายการที่ 49 นะคะ เป็นเหรียญจุฬาลงกรณ์สยามินนะคะ ด้านหลังช้างสามเสียนใส่มงกุฎเป็นเหรียญ1บาทรศ127สยามรัฐนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 49 นะคะ ต่อไปรายการสุดท้ายรายการที่ 50 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ เหรียญเสมาหลวงปู่เอี่ยมนะคะ ด้านหลังนะคะ จะมีเขียนปีพศ 2467 นะคะ เป็นรายการที่ 50 รายการสุดท้ายนะคะ ถ้าดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ